นิวคาสเซิลมีคิวเตะต้องบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ ห้า ในคืนวันพุธเวลาตีสองนี้ อีกครั้งที่ทีมสาริกาต้องได้เจอทีมใหญ่อีกครั้ง โดยนัดนี้เรายังคงมีตัวเจ็บอยู่ทั้งคาลัมวิลสันเจ็บแฮมสตริงยังไม่หายดี ส่วนบรูโน่กิลมาไรบาดเจ็บกล้ามเนื้อยังไม่พร้อมลง เอมิลคราฟก็บาดเจ็บเข่า จอห์นโจเชลวี่ที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณต้นขาน่าจะไม่ได้ลง และมักซิแมงปีกตัวเก่งที่ดูเหมือนมีอาการบาดเจ็บรบกวนจากในเกมที่แล้วคาดว่าน่าจะไม่ได้ลง และต้องลุ้นว่าอีซักกองหน้าตัวใหม่พร้อมที่จะลงเล่นได้หรือไม่ หลังนัดที่แล้วยังไม่พร้อมเพราะติดใบอนุญาตการทำงานในอังกฤษ แต่นัดนี้มีโอกาสได้ลงเล่นเพราะตัวหลักก็เจ็บกันเยอะ มาดูนักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม ผู้รักษาประตูคงเป็นนิกโป๊ป กองหลังก็เป็นทิปเปีย สเวนบอสแมนและเบิร์นน่าจะได้ลงแน่ ส่วนแดนกลางก็โจเอลิงตัน ลองสตาฟ วิลรอก แดนหน้าก็เอามิกรอนกับวูด ส่วนตัวที่จะลงแทนมักซิแมงว่าจะเป็นใครคงต้องรอดูกันอีกที โดยทีมหงแดงเพิ่งชนะบอร์นมัธมา เก้า ประตูต่อศูนย์เป็นการชนะนัดแรกในฤดูกาลนี้ทำให้มีความมั่นใจขึ้น เกมนี้ต้องบอกว่าเรามีตัวเจ็บขาดตัวหลักเยอะคงต้องลุ้นว่าอีซักจะได้ลงไหม แฟนบอลหวังว่าจะได้ลงแน่ ถ้าว่ากันที่ผลงานโดยรวมในฤดูกาลนี้นิวคาสเซิลดูดีกว่า เราแข่ง สี่ นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม และยังไม่แพ้ใคร ส่วนลิเวอร์พูลแข่ง สี่ นัดชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เสมอ สอง ก็ต้องบอกว่าผลงานลิเวอร์พูลไม่ได้ดีขนาดนั้นและมีนักเตะเจ็บทั้งติอาโก้และดาวินนูเนสก็ติดโทษแบนยังไม่ได้ลงในนัดนี้ นิวคาสเซิลก็ยังพอมีลุ้นเก็บแต้มได้ในเกมนี้หากเราวางเกมดีๆก็มีหวังที่จะได้แต้มมาแน่ ส่วนสื่อก็คาดการณ์ว่าผลการแข่งนั้นก็ให้ลิเวอร์พูลเฉือนชนะนิวคาสเซิล หนึ่งต่อศูนย์ หรือ สองต่อศูนย์ และมีให้เสมอกันด้วย ตรงนี้ถือว่าเกมและคุณภาพทีมไม่ห่างกันมาก และนิวคาสเซิลก็มีโอกาสพลิกเกมได้เหมือนกันเท่าที่ดูลิเวอร์พูลก็ยังไม่แกร่งเท่าฤดูกาลที่แล้ว หากเล่นเก็บงานได้ดีนิวคาสเซิลก็อาจพลิกเกมลิเวอร์พูลได้แน่